สวัสดีครับอยู่กันเกม Teamfight Tactics นะครับประตูมิติในวันนี้ครับก็จะเป็น Support Anvil ครับได้เลือกไอเทม Support 1 ชิ้น สนับสนุนโดย OverTopup ตัวแทนจำหน่ายบริการเติมเกมออนไลน์ที่คุณสามารถเติมได้ในราคาแบบคุ้มสุดๆ การันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 100,000 คน มีใบรับรองจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายและเปิดให้บริการมานานกว่า 5 ปี มีบริการหลายแพ็คหลายราคาซึ่งบอกเลยว่าคุ้มแน่นอน เข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ www.overtopup.com หรือว่าตามลิงก์ description นี้ได้เลย เป็นชิ้นแรกครับเป็น Silver ฮะก็มี Spoil of War ครับน่าสนใจครับผมมี Miss Fortune อยู่1ตัวเปิดเป็น Cannoneer ได้แล้วก็ Forgotten ฮะอ่ะแล้วก็ได้มาเป็น Emblem แบบสุ่มนะได้ Reforger มาด้วย มาเดี๋ยวลองดูก็ได้เผื่อได้อะไรที่น่าสนใจแล้วก็ออกมา Baller จำเป็นไหมมันได้แค่เลือดนะ อ่ะ Poppy ฮะขึ้นมาเป็น2ดาวเดี๋ยว ค่อยๆปรับแป๊บหนึ่งนะ Poppy 2ดาว Baller ไปก่อนแล้วก็ไปเปิดขั้นหนึ่งครับ ว่าน่าจะต้องทุบอะฮะไม่ค่อยคุ้มที่จะเล่นเลยมันจะได้แค่เลือดเฉยๆแม้ว่าจะไป6ได้แต่6ก็ได้แค่เลือด 1,600 หน่วยแค่นั้นอะนะไม่คุ้มเลยฮะเดี๋ยวทุบดีกว่า มา Baller อีกหนึ่งตัวฮะเซจูนี่นะครับโอเคเดี๋ยวทุบกันก่อนดีกว่าจะได้เลือกเล่นถูกว่าจะเล่นอะไร Support Anvil ก็ยังไม่ได้ใช้เลยน่าสนใจก็กัน CC แล้วกันนะครับเอามากัน hook กันอะไรได้ครับเซตดีค่อนข้างมีปัญหาเรื่องตัวในมุมนะอ่ะทุบกันหน่อยฮะออกมา Nightbringer ครับไม่แย่อ่ะใส่ให้ Poppy ไปก่อนครับแล้วเปิดขั้นหนึ่งโอเค Nightbringer เรามีอะไรที่เล่นได้บ้างนะเดี๋ยวดูก่อนฮะไอเทมประมาณนี้ผมว่าน่าจะเป็นอาเฟริออสนะฮะเรามีกุนซูละส่วนมิดฟอร์จูนเป็น Cannoneer ครับก็ไปคู่กับลูเซียนคนละอย่างกันเลยอันนั้นมัน Ranger นะต้องหา Ranger 3 บาทไม่ก็5 บาทแทนครับ โอเคฮะ mark ตัวเรียบร้อย Nightbringer น่าจะได้แค่6แล้วต้องหาตราอีกอันหนึ่งก็รอบนี้เดี๋ยวใส่ทหารม้าไปขั้นหนึ่งก็ได้ครับมีเฮคาริมมา1ตัวอยากจะเก็บตังไปที่10ทองครับยังไม่ได้เก็บเลยเวลก็ไม่ได้ลงมั้งวุ่นวายกับ emblem หาทีมเล่นไม่ได้ฮะหมาไม่ตรงฮะอ่ะเป็น Forgotten ครับขั้นหนึ่ง และก็เจอกันพอดีฮะ Forgotten เหมือนกันครับด้านหลังก็กำลังจะไปทาง Abomination ฮะลองดูว่าไหวไม่ไหว Poppy เรา2ดาวครับใส่ตราเข้าไปก็น่าจะพอยื้อได้นานหน่อยแต่ damage ไม่เพียงพอมิดฟอร์จูนยังไม่2จะทำกุนซูก็เดี๋ยวรอหยิบของในวงล้อก่อนแล้วกันฮะจะได้หยิบคู่แรกๆถ้าแพ้ฮะแต่ดันชนะก็อาจจะได้คู่ที่2 ไอเทมครับจริงๆอยากได้ดาบนะแต่เป็นในนี่ก็ได้เข็มขัดก็ได้ครับจะได้รอขึ้น2ดาวด้วยแล้วก็เป็นของแท้งฮะน้ำตาก็ไปเล่นเป็น Redemption ได้ รอบนี้มีเป็นนิดาลี่ครับกับลีเวนนะก็มาเข้าคู่ได้นะ Skirmisher ก็มี Legionnaire ก็มีก็จะเป็นยาโซกับลีซินนะฮะที่มีผสานตรงๆกันอ่ะเดี๋ยวเราไปเวล5ก่อนฮะตามเลเวลกันหน่อย Skirmisher ฮะต้องการ3ตัวฮะขั้นต่ำผมอาจจะมีแค่ลีซินตัวเดียวที่เป็น Nightbringer ฮะก็ เจอ Nightbringer ซ้ำกันหน่อยก็เดี๋ยวจะเป็นรีเวนตัวเดียวนะครับถ้าจะเปิด Legionnaire ก็ไปเข้าครัวโอได้เลยใช้แค่2น่าจะง่ายกว่าแต่บ้านนี้ก็มีโอแล้ว ริเวนตัวที่2ฮะมาเก็บไว้เผื่อได้2ดาวครับ แต่ไอเทมคือไม่ดีเลยนะต้องไปหาไอเทมใหม่รอดูไอเทมเซตต่อไปครับว่าจะออกมาประมาณไหนนะสำหรับคลิปในชุดต่อไปรอบนี้ฮะเจอกับเฮลเลียนครับ trade ไอเทมมา2ชิ้นฮะแล้วมีการ CC นิดหน่อยเราน่าจะพอสู้ไหวฮะ1ดาวทีมไม่ต่างกันและป๊อปปี้เรายังไม่ตายฮะได้ลงได้โล่มาหน่อยอ่ะแปะเข็มขัดให้ไปเอาเลือดขึ้นมานิดหนึ่งครับรอบนี้ชนะไปฮะ วลาดครับมาเพิ่มอีก1ตัวขาดอีก1ตัวฮะจะได้เป็น4 Nightbringer มาครับลองดูไอเทมฮะว่าจะพอบิวไปทางริเว่นได้หรือเปล่าแต่เท่าที่ดูแล้วไม่น่าจะไหวเลย <laughs> โอ้โหน้ำตา2ชิ้นเหรอฮะ blue buff ได้อย่างเดียวดูดเลือดไม่มีฮะสำหรับริเว่นไม่สวยไปนี่ดีกว่าเอาเฟลิออสแล้วกันครับน้ำตาอาจจะเก็บไว้ทำเป็นของแท้ง ผมขี้เกียจ reroll ด้วยถ้าไม่3มันจบไม่ได้ครับเราไปเล่น4บาทแล้วกันไปลองแย่งเอาเฟียเขาดูฮะรอบนี้ครับเจอกับเซนติเนลครับโอลาฟกุนซูมามีเป็นอูเดียด้วยและมีไอเทมเพิ่มเติมมาจากกล่องสมบัติครับไม่น่าจะไหวแพ้ไป Augment ที่2ฮะเราจะต้องรีบไป8ไปสุ่มนะครับก็จะมี2ทางก็คือทองกับสุ่มฟรีทางเลือกแบบนี้เดี๋ยวเราไปสุ่มฟรีก่อนแล้วกันนะครับอย่างน้อยเรา stack สุ่มฟรีไว้และไว้ใช้ตอนเวล8น่าจะได้6ครั้งแหละ ตอนนี้ผมขึ้นเวล6แล้วครับเก็บเงิน40พอใส่แอสไปเพิ่ม1ตัวฮะรอบนี้เจอกับดอนบิงเกอร์ฮะมีคลาสสิกโดดมาล้วงครับทำอะไรไม่ได้ไม่น่าจะสู้ไหวฮะ damage เรามีเท่านี้แพ้ไปฮะ2ดาวผมมีแค่ป๊อปปี้จริงๆฮะ Nightbringer ก็มาแค่ดีครับเพราะว่ามีคนเล่นด้วย อดทนรอไปสุ่มเวล8ไหวไหมเนี่ย69แต้มแล้วฮะมันจะแพ้รัวๆแน่นอนครับถ้าตัวไม่2แบบนี้ส่วนในรอบนี้ครับก็ Abomination ครับด้านหน้ามีนูนู2ดาวโหอย่างแข็งเลยมีแบรนด์ครับ2ดาวเช่นกันไซออนมาอีกจบครับ ตัว4 บาทก็ออกมาไม่สวยเท่าไหร่ฮะต้องการดาบครับดาบหน่อยเถอะ ได้ไอเวนมาครับเปิด Redeemer ได้ครับแล้วก็มาเป็น Fiddlesticks ครับเอ๊ะนี่เราจะเล่นกันแต่นี่เหรอ Revenant อย่างเดียวเลยเหรอคลิป 5.5 ที่ทำนี่มี Revenant ติดทุกอันเลย <laughs> มันเป็นยังไงผมมาเล่นก็เล่น ผมมีทางเลือกที่ไหนอะ <laughs> ผมไม่มีทางเลือกแล้วผมต้องเล่นแล้วตัวไม่มีเล่นเลยฮะอาเฟก็ไม่มาสักทีอะเดี๋ยวแปะไปสิครับไอเวนฮะคุณซู เหลือ item support ครับยังไม่ได้แปะแล้วก็เวลคอตมันไม่มีอะไรเกี่ยวกับ Nightbringer เลยฮะส่วน Revenant ก็พอจะมีเป็น Redeemer ครับคู่กับวลาดได้ก็มาเปิดได้ขั้นหนึ่งครับ skill ได้เร็วมากขึ้นนะฮะแตกไปฮะสำหรับ Fiddlesticks กลับมาเกิดใหม่ตอนนี้ยังไม่ใส่ item ให้ฮะเดี๋ยวค่อยๆปรับเปลี่ยนไปปวดหัวคิดไม่ทัน โอเคฮะ item แสงต้องมาแล้ว มีเป็น Archangel ครับ Archangel น่าสนใจมากเลยให้กับ Fiddlesticks ครับก็มี Archangel เราสามารถทำ Bloodthirst Archangel จบเลยนะครับไป Bloodthirst มีผ้าคลุมอยู่ที่ crate ครับเดี๋ยวถอดออกมาก็จะประมาณนี้สำหรับ item Fiddlesticks ครับคุณซูรออัลเฟริออสครับไม่รู้เมื่อไหร่ รอไม่ไหวแล้วฮะ51แต้มครับมันต้องเล่นแล้วฮะเป็น Fiddlesticks ครับ Nightbringer เปิดมาเป็น Revenant ขั้นหนึ่งครับตายแล้วก็เกิดใหม่กับ damage ที่เพิ่มมากขึ้นครับรอบนี้ก็เจอกับ Nightbringer เหมือนกันฮะมีเป็นยาโส2ดาวฮะเรียบร้อยแตกไปครับ Fiddlesticks กลับมาเกิดใหม่แต่ก็คือดูดเลือดกลับมาไม่ไหวแพ้ไป มันยังไงฮะเวลคอตอีกหนึ่งตัวครับและในตอนนี้เลือด40แล้วครับเพนกูก็ออกมาแจก Blessing อีกหนึ่งที ปั๊บ โอ้โห จัดไปฮะ Revenant ครับวันนี้ เกมไม่ให้ผมเล่นอะไรนอกจาก Revenant เลยอ้าวเฟริออสครับมา2ตัวเลยฮะนึกจะมาก็มามาก็ดีฮะเป็น4 Nightbringer ได้เลยนะครับเนี่ยผ่านม้าไม่ต้องทำมาแล้วเป็น4 Nightbringer แล้วก็ item ที่เหลือเดี๋ยวมันจะเหลือธนู งั้นก็เป็น Statikk Shiv เลยครับ น่าจะได้ Redem สักอันหนึ่งฮะเลยก็ Sunfire Redem Sunfire มันไปเลย item tank support ล้วนๆฮะอ่ะรอบนี้ครับเจอกับ Dawnbringer ฮะตัวเรายังไม่4 บาท2ดาวลองดูว่าไหวไม่ไหวเจอกับ3ดาวอูเดียฮะแล้วเวลคอตผมส่งไปได้ยิงลำแสงอยู่แต่ก็เหมือนว่าจะไม่เพียงพอฮะต้องรอ4 บาท2ดาวก่อนถึงจะไหวมากกว่านี้ฮะเรียบร้อยแพ้ Augment ที่ 3 ครับ New Recruit มาดีกว่าฮะไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วมี Nocturne มาอ่ะผมเปิด Revenant 4 ได้เลย ครบแล้วฮะ Revenant ครับเซตนี้คือแบบให้ผมเล่นแต่ Revenant ทั้งเกมเลย ไปเวล 8 ครับ เดี๋ยวเราสุ่มหาตัวนิดหนึ่งฮะอัลเฟริออส2ดาว Nocturne 2ดาว ขาด Nightbringer ตัวหนึ่งฮะ วันหลาด2ดาวครับเหมือนกัน Nightbringer ตัวหนึ่งเป็น6อ่ะเดี๋ยวเอาเร็วมาก่อนฮะเร็วทำเป็นฐานม้าขั้นหนึ่งฮะมาช่วยแทงนิดหนึ่งกับเดี๋ยวทำ item tank แล้วกันฮะก็จะเป็นรีเดมซันไฟแล้วเดี๋ยวต้องถอดให้วอลลีแบร์ฮะวอลลีแบร์เราค่อนข้างเลือดเยอะกว่าเซจูนี่ที่ยังไม่2เลย อาเฟ2ดาวแล้วนะแต่เป็นอาเฟสาย support ครับลดต้านเวทยิงสายฟ้าลองดูว่าไหวไม่ไหวรอบนี้เจอกับเฮเรียนครับเหมือนว่า damage ของฟิดเดิลจะโอเคอยู่ฮะรอ2ดาวน่าจะดีมากกว่านี้ฮะตอนนี้ยังไม่ตายชนะไปฮะ มากันอีกอย่างละตัวฮะเซจูนี่กับลีซินครับยังไม่2อาเฟเพิ่มอีก1ฮะทีโม่ไม่เล่นครับอาเฟโอ้ย อาเฟจะ3มะเนี่ยมีลุ้นฮะเรามีดุ๊บอยู่ครับไอเวิร์นฮะมา1ตัวมีเวียโก้ฮะเวียโก้เปิด assassin ได้นะครับแต่มันจะไม่ค่อยเข้าคู่กับประสานเท่าไหร่เดี๋ยวเอาโอมาก่อนโอมาเป็น6 Nightbringer ครับเราจะได้ damage เพิ่มเติมครับเป็น damage amp พอเราเน้นฟิดเดิลฮะฟิดเดิลจะไม่ค่อย2ครับ เอาเฟที่ใส่มาคือ support ฮะเอามาแบบช่วยลดต้านเวทให้ฟิดเดิลได้แรงขึ้นฮะแต่ก็เอาเฟ2ดาวจาก3ดาวมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละฮะรอบนี้ครับสู้ได้อยู่ ดู damage ฟิดเดิลเลยผมอยากเน้นฟิดเดิลมากเลยเพราะว่าได้ arc แองแสงมาด้วยส่วน Nightbringer 6ครับก็จะได้โล่90 เปอร์ครับกับ damage amp 40 เปอร์ฮะซึ่งถ้าไปเข้าคู่กับรีวิแนนอีกถ้าตายปุ๊บเกิดมาใหม่ฟิดเดิลจะโคตรโหดเลย item ฮะเดี๋ยวไปเอาเป็นวอลลีแบร์ฮะรอขึ้น2ดาวกันดีกว่า นี่ไงเน้นฟิดเดิลได้เอาเฟฮะ ขาดอีก2ตัวฮะจะ3ดาวแล้วโอ้โหคุณมาสุ่มหาฟิดเดิลซิกครับให้2ดาวหน่อยนะฮะตัวหลักของเรามักจะไม่ค่อยมาชอบมาตัวที่ item ไม่ดีฮะอ่ะไอเวิร์นฮะมาและใกล้และภาษาเดียวกันและก็เรียบร้อยฮะฟิดเดิลอีก1ตัวขาดอีก1ตัวฮะจะ2ดาวครับต้องไปต่อนะฮะเรามีตัวขายได้อยู่ไดอาน่าครับไดอาน่าแทนยาโซได้นะเราจะได้มาเป็น assassin ขั้นหนึ่งฮะ ทีมนี้เป็น Nightbringer ฮะเป็น Legionnaire ทีโม Legionnaire ฮะได้ตีเร็วขึ้นมาใส่ IE skill ได้ cri อยู่ฮะแล้วมี Hand of Justice เพิ่มผล cri เข้าไปอีกครับเพิ่มโอกาสการ cri เข้าแต่เรามี Nocturne เข้าไปลวงครับและก็เรียบร้อยชนะไป ลูเซียนมาครับเดี๋ยวเอาไดด้าไปก่อนเราได้ไปล้วงมี skill คลีสักหน่อยเมื่อกี้วางตำแหน่งไม่ดีด้วยมาสุ่มต่อฮะลีซิน2ดาวครับ โอเคฮะเดี๋ยวค่อยสุ่มกันต่อครับมันจบคลิปเราจะได้สุ่มฟรี3ครั้งนะฮะรอบนี้เจอกับดอนบิงเกอร์ฮะมีเป็นคาม่ามาแล้วครับโดนน็อกเทิร์นตีอยู่ส่วนฝั่งเราอัลเฟก็โดนล้วงเช่นกันครับแลกๆกันไปอะไม่เป็นไรฟิดเดิลยังคงอยู่ตอนนี้กำลังจะแตกแต่ก็สู้ได้อยู่ครับเหลือแค่กากัสตัวเดียวถึกๆไม่น่าติดปัญหาอะไร จบคลิปเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเคลียร์ตัวกันหน่อยแล้วก็ไอเทมเพิ่มเติมออกมาเหมือนจะได้กุนซู2อันนะฮะ มันก็จะเร็วอย่างเดียวเลยไม่ค่อยน่าสนใจผมว่า Last Whisper ก็ไม่เลวครับผมไม่มีเจาะเกาะกายภาพเลยเป็นอาเฟสายเจาะก็แล้วกันนะฮะ ได้ AD มาหน่อยนึงด้วยจะได้เจาะเข้าได้ง่ายด้วยแล้วก็วอลลีแบร์ฮะมาเป็นโมเรลโรครับสตันทีก็เผากันเข้าไป <laughs> ไม่รู้จะใส่อะไรอะสุดท้ายจะเป็นดากอนคลอฮะและได้ลีซินมาอีกหนึ่งลีซินอีกหนึ่งแจ็คมาหนึ่งไม่ได้ใช้และน็อกเทิร์นมาอีกหนึ่งตัวไม่มีฟิดเดิลสติ๊ก2ดาวสักทีอ่ะมาวะ โอเคฮะ2ดาวในเบนซ์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถอดไอเทมในสนามนะครับมาใส่ให้ตัวในเบนซ์ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่อะรอบนี้ครับเจอกับสเกอร์มิเชอร์นะครับก็มี3ดาวโอลาฟขึ้นมาแต่ติด CC รัวๆครับแทบจะไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เหมือนว่าจะไม่ไหวนะฝั่งเขาอูเดียก็แตกไปอ่ะชนะไปฮะ โอเคฮะอัลเฟริออสมี damage ขึ้นมาหน่อยครับได้ AD ขึ้นมาเจาะเข้ายิงเข้าง่ายนะ และอัลเฟจะ3ดาวครับผมมาเดี๋ยวเราถอดไอเทมของฟิดเดิล1ดาวมาให้ตัว2ดาวฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันนะครับหาอัลเฟริออสอีก1ตัวขึ้น3ดาวได้เลยฮะมีดุบรออยู่ไปฮะไดอาน่ายังไม่2นะครับมาไดอาน่ามา ไม่มีหมดแล้วครับตังได้ฟิดเดิลซิกมาเพิ่มอีก1ตัวฮะอันนี้ขาดอีกพอสมควรมีเวียโก้ขายได้ฮะไม่ค่อยเข้าพวกเท่าไหร่ถ้าจะเล่นก็ดูเลเวล9นะครับผมอยากให้รีเวนตายเกิดแล้วมีเลือดเยอะนะครับเล่นเป็น4คุ้มกว่าครับรอบนี้ฮะเจอกับเฮลเรียสครับมีเป็นทีโม่เรียบร้อยทีโม่จะ2ดาวแล้วฮะแต่ไม่น่าจะ2เพราะว่าเลือดหมดแล้วและมีเกวนมาด้วยครับเกวนนี่ก็มาเปิดเป็น mythic ได้ขั้นหนึ่งครับกันเวทได้อะตอนนี้ฟินเดอร์ของเราแตกไป1ตัวเกิดมาใหม่กับเลือดครึ่งหลอดครับและ skill อีกครั้งหนึ่งครับเลือดต้องเต็มหลอดแล้วแหละอ่ะ เรียบร้อย ขอเอาเฟอีก1ตัว อุ้ยฟิดเดิลอีก1ตัวก็ได้นะครับ ตังหมดฮะผมขายเวโก้ทิ้งไปฮะเรามาลุ้นไม่เอาเฟก็ Fiddlesticks ครับขาดอีก1ตัวจะ3ดาวแล้วฮะแล้วก็หมดแล้วฮะตัง บ้านนี้เป็นดรอบิงเกอร์ฮะ3ดาว2ตัวครับตัว3บาททั้งนั้นแล้วมีทีโมมา1วอลลีแบร์พร้อมแล้วฮะวอลลีแบร์โดนเพิ่ม max mana skill ช้าหน่อยแล้วก็ stun กันไปส่วนอาเฟเราโดนล้วงฮะโดนคาซิกล้วงครับแตกพ่ายไปฮะอาเฟริออสยังเหลือ Fiddlesticks ครับได้ skill อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้แตกไป1และกลับมาใหม่ปาบปาบปาบโอ้โหนิดาลี่เอาเรื่องสู้นิดาลี่ไม่ได้ฮะแพ้เลยครับ โอเคฮะมี Fiddlesticks ครับไม่น่ามีใครเอานะมันเป็น Crown Guard อะไม่น่าจะหายแต่วอลีแบร์อ่ะไปครับวอลีแบร์หายไปและเราได้เลือกคู่ที่2ครับเอาฟิดเดิลมาขึ้น3ดาวดีกว่ามา โอเคครับผมได้3ดาวแล้วเดี๋ยวอาจจะลองสุ่มนิดนึงเผื่อว่าขึ้นเองได้อะส่วนไอเทม Crown Guard เดี๋ยวลองให้ลีซินดูครับผมเอาของแทงให้กับไอเวนไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอเคไปฟิดเดิลซิก3ดาวดีกว่า ฟิดเดิล Nightbringer ครับตอนนี้วางหน้าสุดเลยฮะจะได้ skill ได้เร็วและ skill ได้แรงอยู่แล้วเพราะว่าเป็น3ดาวครับมาฮะเก็บกวาดไปเพียบเลยครับและเวียโก้ฮะเวียโก้โดดมาเอาอัลเฟริออส2ดาวผมไปโอ้โหได้ไปด้วยครับอัลเฟริออสกลายเป็นของเขาเรียบร้อย มาเดี๋ยวสุ่มกันต่อฮะเผื่อเจอเฟริออสอีก2ตัวจะได้3ดาวจบสวยๆทีมนี้เป็นลีเจนแนร์ครับคุณซูบาตีเร็วๆและเอาโหแล้ว ping ผมขึ้นไง700กว่าแหลกๆหน่อยดีนะ3ดาวแล้ว warp มาเฉยเลยเอาเฟลิออสครับมาอีกหนึ่งตัวฮะ ping ตอนนี้กำลังค่อยๆลดนะครับไม่รู้เป็นอะไรแต่ว่ามีคนรีซินขึ้น3ดาวฮะโอเค ping น่าจะกลับมาปกติละ60-50ละ ลองดูไอเทมกันหน่อยฮะไอเทมเพิ่มเติมจริงๆมันครบแล้วนะนอกจากจะเปลี่ยนไอเทมฮะเป็น Jewel Gauntlet ให้กับฟิดเดิลฮะเบิ่มเบิ่มบึ้มบึ้ม ไททันดีกว่านะฮะไททันให้กับวิลลีแบร์ปะเผื่อว่า2ดาวจะได้แบบดีมากกว่านี้ครับอ่ะฝากไว้ก่อนเดี๋ยวขอสุ่มหาอาเฟริออสอีก1ตัวฮะอีก1ตัวจะ3และไดนาขึ้น2ดาวฮะไอเวิร์นมาอีก1ครับและยาโซ2ดาวครับไม่มีโอกาสได้เล่นฮะข้ามไปก่อนเก็บไว้เผื่อทำเป็น8ครับแต่ไม่มีตราก็ทำไม่ได้และหมดเวลาฮะยังไม่ได้เปลี่ยนไอเทมวิลลีแบร์เลย บ้านนี้รอนวิงเกอร์ครับที่มีเป็นนิดาลี่3ดาวครับลองดูไหวไม่ไหวมา วอลลีแบร์ stun ครับโอ้โหนิดาลี่มีเป็นการซีซีฮะควิกซิลเวอร์และก็เรียบร้อยฮะเจอ skill ของฟิดเดิลสติ๊กครับโคตรแรงชนะไปฮะ ไดน่ามาอีกหนึ่งครับต้องการอาเฟริออสจะมีไม่มีมีไม่มีมีไม่มีไอเวิร์นฮะ2ดาว2ตัวเดี๋ยวล็อกไว้ก่อนเผื่อได้3ดาวเนาะ โอเคครับปรับเปลี่ยนไอเทมเรียบร้อยฮะไททันอยู่ที่บนแบร์เรียบร้อยแล้วก็มีเป็นคลาวการ์ดอันหนึ่งอีกอันหนึ่งผมใส่ซันไฟไปจะลองให้ไอเวิร์นครับเป็นโบเลโลฮะมีผลอะไรมากแค่ไหนฮะตอนนี้โดนเวโก้ดึงไปแต่ไม่ไปด้วยหรอกเพราะว่าเป็นเลวีแดนฮะตายไปล่างเกิดมาใหม่แล้วก็เรียบร้อยฮะชนะไป ไอเวิร์นฮะ2ดาว2ตัวครับที่เราล็อกไว้ฮะไปหาฟิลิออสในวงล้อแล้วกันฮะ ทีมสุดท้ายที่เราเจอครับก็จะเป็นสเกอร์มิเชอร์ครับมีเป็นเวียโก้ครับโดดมาล้วงนิดหน่อยอาฟิลิออสเราโดนดึงไปแต่ไม่น่าติดปัญหาอะไรฮะเรามี4บาท3ดาวก็น่าจะสู้ได้อยู่แล้วก็เก็บกวาดแนวหน้าเขาไปครับ Fiddlesticks ครับยังเหลือนิดาลี่ฮะที่น่ากลัวฮะมีเป็นไททันแสงด้วยส่วนอาฟิลิออสเราเดี๋ยวยิงฟรีเกินไปแล้วฮะ <laughs> ยิงอย่างฟรีเลยได้อยู่ครับ อะเฟลิออสไม่มีฮะเอาอะไรดีมาบัมเบอร์เวสแล้วกันไม่รู้จะเอาอะไร โอ้ขึ้นมาเป็น2ดาวครับช่างมันฮะไม่มีตราเลยฮะเมื่อกี้ลุ้นตาอยู่ไม่มีเลยและก็เรียบร้อยครับ อ่ะลองดูฮะว่าเวียโก้จะยังคงเอาไปได้อยู่หรือไม่ <laughs> ไม่ปรับไม่เปลี่ยนด้วยปล่อยให้มันโดนไปแล้วผมอยากได้วอลลีแบร์2ดาวนะฮะเดี๋ยวขายไอเวิร์นแล้วกันครับรอบนี้อาจจะรอบสุดท้ายนะฮะ โอเคไม่มี อ่ะมาลองดูฮะว่าจะโดนขโมยไปไหมฮะสำหรับตัวอัลเฟริออสครับผมไม่โยกหนีด้วยแต่มันจะได้โล่มา90เปอร์มันไม่น่าจะหายเลือดเรามีค่อนข้างเยอะฮะแล้วก็ skill อัลเฟริออสค่อนข้างแรงครับมาลองดูครับโดนไหม ไม่โดนเรียบร้อยฮะยิงสวนกลับไปเวโก้หายไปเลยฮะกับโล่ตอนนี้โคตรเยอะครับอัลเฟริออสโอ้โหนิดาลี่ว่ะนิดาลี่มาตีจะตายฮะอัลเฟริออสเรียบร้อยฮะนิดาลี่โหดจริง โอเคฮะจบกันเป็นที่เรียบร้อยฮะสำหรับ Nightbringer 6 วันนี้มาแซมด้วย Revenant กันอีกแล้วฮะมีกันทุกคลิปเลย Revenant ไม่มีคนเล่นมั้งแต่ Nightbringer มีค่อนข้างเยอะฮะทั้งโอกทั้งลีซินครับผมหาแทบไม่ได้เลยกว่าจะได้2ดาวต้นเกมนี่แบบไม่มีตัวเล่นเลยจริงๆอ่ะสำหรับวันนี้ฮะจบไว้เพียงเท่านี้ฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าหากคุณชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านรวมทั้ง OverTopup ครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บเติมเกมในราคาที่บอกว่าถูกกว่าเติมด้วยตนเองเนี่ยผมขอแนะนำร้านค้านี้เลยครับซึ่งนอกจากจะมี TFT แล้วนะครับก็มีเกมอื่นอีกมากมายสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ที่หน้า Website ของ OverTopup กันได้เลยหรือว่าตามลิงก์ด้านล่าง description นี้ก็ได้นะอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ